โบว์เมลดา สวยว้าวตรงปกไม่จกตา สำหรับนางเอกสาวโบว์เมลดาที่ตอนนี้ งานดีมีผลงานละครใต้เงาตะวันเรตติ้งกำลังดี แฟนละครติดตามกันอย่างมาก และด้านความรักกับพระเอกหล่ออาเล็กธีรเดชก็ไปได้ดี เป็นคู่รักที่น่ารักเลยทีเดียว โดยล่าสุดโบว์เมลดาได้โพสต์ภาพพาสปอร์ต พร้อมรูปหน้าของตัวเอง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า คืนนี้ใต้เงาตะวัน EP 8 ยังไงดีล่ะ อยู่ต่างประเทศแล้ว รูปนี้จะอยู่กับเราไปอีก 10 ปี ให้ทายรูปใคร เมื่อโบว์เมลดาได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมไป หลายคนบอกว่า สวยตรงปกมาก